สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับแม่ขวัญที่ Toronto Ontario นะคะ วันนี้จะมาแนะนำหนึ่ง service ค่ะที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ นี่พอมาถึงโรงเรียนใช่ไหมคะ มันจะมีป้ายแบบนี้ EarlyOn นี่แหละคือ service ที่แนะนำนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือคุณครูให้ทำ assignment นั่นเองนะคะ เกี่ยวกับ EarlyOn Center เราก็งง EarlyOn คืออะไร ก็คือเด็กนะคะตั้งแต่แรกเกิดจริงๆเขาดูแลตั้งแต่แม่ตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยแหละ จนถึง 6 ขวบคือก่อนเข้าโรงเรียนอ่ะเขาก็จะแบบไม่มีที่ไปหรือว่าแบบอยากจะมาทำกิจกรรมกับแม่คนอื่นๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยก็คือเรียกว่า EarlyOn Center ค่ะ EarlyOn นี่คือจะมีอยู่ทั่วทุกที่เลยนะ ลอง search เข้าไปดูตามเว็บไซต์นะคะ EarlyOn นะคะ ก็ Early อ่ะ EARLY แล้วก็ ON นะคะ ก็จะมีอยู่ทั่วเลย เขาอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับให้คำแนะนำเรื่องนมแม่ มี activity ให้พ่อกับแม่ ลูกเจอกัน แล้วก็มีของเล่นให้ลูกเล่น คือสมมุติใครอยู่บ้านเบื่อเบื่อแนะนำมา EarlyOn นะคะ แล้วเขาก็มี service อีกหลายอย่างมาก ประเด็นก็คือ ฟรีค่ะทุกคน จะไม่มาได้ยังไง ลองมาดูกันนะคะที่ EarlyOn ค่ะ ใครมีลูกตั้งแต่ 0 ขวบถึง 6 ขวบ พามากันนะคะ บ๊ายบาย